แม่อย่าลืมสิ หนูทำงานแล้วนะ เราไม่ได้ลำบากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะแม่ เราก็แค่เอาเงินมาดาวน์รถก่อน
นี่มันพ่อค้าขายปลาหมึกนี่
พอดีผมว่าจะมาขอซื้อรถหน่อยครับ
อย่างแกเนี่ยนะจะมาซื้อรถ จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อยะ
เชิญครับเชิญครับปลาหมึกย่างสดๆครับ
ยายม่อนฉันอยากกินปลาหมึกย่างอ่ะ
แกก็ซื้อสิเนี่ย พ่อค้าขายยังไงอะจ๊ะ
อ๋อไม่แพงเลยครับลูกค้าอย่างอันนี้ก็ไม้ละ10 บาทเองครับ
งั้นฉันเอาอันเนี้ยสองไม้
ได้เลยครับ
เอาแค่ส่งไม้เองเหรอ
กินแค่นี้แหละเดี๋ยวอ้วน เออพ่อค้า เออฉันถามอะไรหน่อยสิไอ้ขายปลาหมึกไม้ละ10 บาทแบบเนี้ยมันได้วันเท่าไหร่หรอ
อ๋อก็ ไม่ ก็พอได้อะครับ ไม่มากไม่น้อยหรอกครับ
ไม่กล้าตอบแบบเนี้ยแสดงว่าขายไม่ได้หรือว่า ขายได้แค่วันละ300-400เองมั้ง
แล้วแกจะไปถามเขาทำไมล่ะ
ก็ถามเผื่อไว้เฉยๆไงเผื่อว่ามีลูกค้าประเภทนี้ไปซื้อรถกับเราอ่ะจะได้รู้ว่าเขาไม่มีเงินไง
อ๋อนี่ครับได้พอดีเลยครับ
นี่ค่ะ
ครับทั้งหมด20 บาทครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เออ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนใจดูเป็นรถรุ่นไหนดีคะ
มีรุ่นไหนแนะนำไหมคะพอดีไม่รู้เรื่องรถเลยอะค่ะแต่ว่าอยากได้อะค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันแนะนำให้นะคะ อ่า นี่ค่ะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะที่นั่งกว้างแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
น่าสนใจอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อเป็นตัวนี้ค่ะ
ว่าแต่ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
โอ้โหรุ่นนี้ไม่แพงเลยค่ะอยู่ที่2,300,000 บาทเองค่ะ
โห ราคาแพงเหมือนกันนะคะถ้าได้ราคาสักล้านนิดๆอะฉันอาจจะพอสู้ไหวค่ะ
นี่คุณลูกค้าคะที่เนี่ยโชว์รูมรถหรูมือหนึ่งนะคะไม่ใช่รถโมเดลข้างทางค่ะถึงจะได้ต่อราคาจาก2 ล้านเหลือล้านเดียวแบบเนี้ย ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องเข้ามาดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เรารับเฉพาะลูกค้าที่มีเงินนะคะ แล้วก็พร้อมจ่าย
ฉันก็แค่อยากขอราคาที่ฉันสู้ไหวอะค่ะ ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนี้ล่ะคะ ฉันผิดหวังกับคุณสองคนมากๆเลยค่ะ
คุณลูกค้าคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่มีเงินเนี่ย ก็กรุณาเตรียมเงินเตรียมตัวก่อนที่จะเข้ามานะคะ เพราะว่ามันเสียเวลาค่ะ
ถ้าเกิดว่าเงินไม่พอเนี่ย คุณลูกค้าไปดูเป็นรถมอไซค์หรือว่าเต็นท์รถมือสองไหมคะ เชิญค่ะ
ลูกค้าแบบเนี้ยฉันไม่ง้อหรอก ไปเลย
เป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้ลูกค้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาแล้วก็ไปแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้ออะค่ะ
แล้วลองเสนอราคาที่ลูกค้าพอจ่ายไหวไปหรือยังครับ
เสนอไปแล้วค่ะ แต่เสนอไปแล้วเนี่ย ลูกค้าก็ไม่ซื้ออยู่ดีอะค่ะ
อืมโอเคครับยังไงผมก็ฝากพวกคุณสองคนด้วยนะครับ ถ้าพวกคุณขายรถได้ค่าคอมก็เป็นของพวกคุณนะครับ
ได้เลยค่ะ ไว้ใจได้เลยนะคะ
งั้นผมขอตัวนะครับ
ค่ะ
กระจอกแก คุณก็ไม่ซื้อ
ไม่มีเงินเลย
นี่ แกทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
นี่มันพ่อค้าขายปลาหมึกนี่
พอดีผมว่าจะมาขอซื้อรถหน่อยครับ
อย่างแกเนี่ยนะจะมาซื้อรถ จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อยะ
เออ อย่างผมซื้อไม่ได้เหรอครับ
ไม่น่าถามเนาะพ่อค้าขายปลาหมึกไม้ละ10 บาทอย่างแกเนี่ยนะจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ เสียเวลา
นั่นสิ รถที่เนี่ยราคาเป็นล้านนะคะ ไม่ใช่แค่ร้อยสองร้อย
ทำไม คุณพูดกับลูกค้าแบบเนี้ยครับ
ก็แกมันแค่พ่อค้าจนๆไง ฉันไม่อยากจะพูดที่เปลืองน้ำลายหรอก เหม็นกลิ่นสาบปลาหมึก
เดี๋ยวก่อนนะครับ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ผู้จัดการพอดีว่าลูกค้าที่จนๆขายปลาหมึกคนนี้ค่ะ บอกว่าจะมาซื้อรถราคาเป็นล้านนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเรากำลังไล่มันออกไปค่ะ ดูเหมือนว่ามันจะมาก่อกวนมากกว่า
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้ามาซื้อรถจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ครับเงิน
ไหนเงิน เฮ้ย นี่ ทำไมเงินมันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย แกขโมยใครเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
คุณสองคนเนี่ย เลิกพูดจาดูถูกคนอื่นได้แล้วนะ ถึงผมจะเป็นแค่พ่อค้าขายปลาหมึก ผมก็รู้จักเก็บหอมรอมริบ รู้จักเก็บเงิน อีกอย่างนะ ถึงผมจะดูจนๆโทรมๆอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เคยพูดจาดูถูกลูกค้าแบบคุณ
งั้นผมต้องขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยนะครับ
แค่คำขอโทษอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ ตอนแรกเนี่ย ผมว่าจะมาซื้อแค่คันเดียว ตอนเนี้ย ผมขอซื้อสัก5 คันได้ไหมครับ
ห้า
5 คัน
โอ้ได้เลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะลดให้เป็นพิเศษเลยครับผม
ขอบคุณนะครับ แต่ถ้ายังมีพนักงานสองคนนี้อยู่เนี่ย ผมขอยกเลิกการซื้อทั้งหมด
อย่าดีกว่านะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจัดการพนักงานสองคนนี้ให้ครับ นี่คุณอายคุณม่อน ผมผิดหวังในตัวพวกคุณสองคนมากเลยนะครับ คุณพูดจาดูถูกลูกค้าแบบเนี้ย เห็นว่ามันสมควรไหมครับ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่าแค่พ่อค้าขายปลาหมึกไม้ละ10 บาทเนี่ยจะมีเงินมาซื้อรถได้เป็นล้านน่ะ
คุณสองคนเนี่ยหัดมองโลกในแง่ดีบ้างนะครับ ไม่ใช่มองที่การแต่งตัวของเขา คุณเห็นไหมครับ ว่าผลกระทบอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
คือ พวกเราขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ผมคิดว่าพวกคุณสองคนเนี่ยควรได้รับบทลงโทษนะครับ ผมขอไล่พวกคุณสองคนออก นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ
ผู้จัดการคะ
พวกคุณสองคนไม่ใช่พนักงานของบริษัทเราอีกแล้วครับ
ไล่เลยเหรอคะผู้จัดการ
คุณลูกค้าครับ งั้นเชิญที่ห้องรับรองดีกว่านะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิคะ
ทำยังไงดีเนี่ย
เอาไปแบ่งกันเป็นค่ารถเมล์นะ
ทำไม แกทำยังไงเนี่ย
โอ๊ย
รับอะไรดีครับ
เอาคาปูชิโน่เย็นครับ
สักครู่นะครับ
ปัจจัยสี่ของคนรุ่นใหม่ รถบ้านเงินแฟน คิดได้ไงวะ หรือว่าจะเป็นจริง พวกแกว่าปะ
อืม แล้วเนี่ยเมื่อไหร่แกจะออกรถสักทีอายตอนเนี้ยดาวถูกแล้วนะ
ยังไม่มีตังค์เลยอ่ะ
แกก็หาที่แบบผ่อนถูกๆดีวะ แกไม่เบื่อหรือไงต้องโหนรถเมล์มาทำงานทุกเช้า
ใช่ใช่ตอนเนี้ยมีแค่แกคนเดียวแล้วนะที่ยังไม่มีรถเหมือนคนอื่นอ่ะ
เออ แกสนใจปะล่ะฉันมีน้องที่เป็นพนักงานขายรถยนต์เดี๋ยวฉันติดต่อให้
เอาไว้ก่อนได้ปะวะ
หืม บีโอนเงินมาให้แม่100,000โอ้ย ได้ตั้ง100,000ขอบใจมากนะลูก
แม่ พี่บีโอนเงินแม่ตั้ง100,000เลยเหรอ
อืม อืม
พี่บีไปรวยอะไรมาแม่
ก็พี่บีเราอะนะเขาขายที่ได้เขาเลยได้ส่วนต่างมาเยอะ
100,000เลยเหรอ
นี่มาก็ดีแหละ ช่วยรดน้ำต้นไม้ให้แม่หน่อยเดี๋ยวแม่จะเข้าบ้านไปทำกับข้าวให้กิน
จ้ะแม่
อืม นะ
โอเคจ้ะโอเคจ้ะ อ๋อ
อ้าวไอ
เออนี่แกบอกว่าแกรู้จัก น้องที่เป็นเซลล์ขายรถใช่ป่ะ ติดต่อให้ฉันหน่อยดิ
อืมแล้วไหนแกบอกแกไม่มีเงินวะแล้วนี่เอาเงินมาจากไหนวะ
เพราะพี่ชายฉันให้เงินแม่มา100,000ก็เลยกะว่าจะขอเงินแม่ไปดาวน์รถหน่อยอะ
อ๋อได้งั้นเดี๋ยวฉันเอาเบอร์ให้แกแล้วแกโทรไปคุยเอาเองแล้วกันนะ
โอเคอย่างนั้นก็ได้
แล้วทำไมแกมาสายนักวะ
โอ้ยก็มัวแต่คุยกับแม่เรื่องนี้แหละเรื่องจะขอเงินเนี่ย
เนี่ยดูดิงานโคตรเยอะเลย
ลูกค้ามายัง
มาแล้ว หัวหน้าเนี่ยถามหาแกด้วยนะเว้ย แกระวังตัวให้ดีช่วงเนี้ย
โอ้ย สายแค่ไม่กี่นาทีเองบ่นไปได้ แม่ หนูอยากได้รถขับไปทำงานอะ
มันจำเป็นนักเหรอลูก ที่ทำงานหนูก็ไม่ได้ไกลอะไรฮะ อายอายคิดดูสิ ถ้าอายซื้อรถนะไหนจะค่าผ่อนรถ ไหนจะค่าน้ำมัน เราอะไม่ได้รวยอะไรนะลูก
ก็พอไม่ได้ร่ำรวยไงแม่ก็ตั้งแต่เกิดมาก็เจอแต่ความจนอะอยากได้อยากมีอะไรก็ไม่เคยได้เหมือนคนอื่นเขาอะ
แล้วอายจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อรถ
ก็เงินที่พี่บีให้100,000ไงแม่ เอาไปให้หนูดาวน์รถก่อนแล้วเดี๋ยวหนูก็ค่อยใช้แม่ไง
เงินที่พี่บีให้แม่มา100,000อะนะแม่กะว่าจะเก็บเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น
แม่อย่าลืมสิหนูทำงานแล้วนะ เราไม่ได้ลำบากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะแม่ เราก็แค่เอาเงินมาดาวน์รถก่อนแล้วหนูก็ค่อยหาเงินมามันก็หาได้เรื่อยๆนะแม่
อาย แม่นะไม่ใช่ว่าไม่อยากจะให้หนู หึอาย ของของแม่มันก็ต้องเป็นของของอายในวันยังค่ำ
ต้องรอให้แม่ตายก่อนหรือไง หนูถึงจะได้อะแม่ เมื่อไหร่หนูจะมีความสุข แม่เลี้ยงหนูมากับความจนความลำบาก เมื่อไหร่ชีวิตหนูจะมีความสุขอะแม่ ไม่น่าเกิดมาเป็นลูกแม่เลย
อาย อาย
หวานน้อยอร่อยมาก
ของฉันนะได้ชาเขียวมาใหม่เว้ย
เอ้ยมีขวดแบบนี้ด้วยเหรอ
มีดิ
เฮ้ยเท่ว่ะ
จากห้างเลยนะเว้ย น่ากินมาก
เออ
นี่พวกแก
อ่ะ
ฉันมีอะไรให้ดู
เอ้ย อะไรอะไร
ว่าไง
อะไรอ่ะ
นี่
เฮ้
รถฉ
ย
ันไปดูไว้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยสวยว่ะอาย
เออ
แน่นอน
ไหนบอกว่าไม่มีตังค์ไง
ก็เงินแม่อะแก ก็ กะว่ายืมแม่มาก่อนอะ
อืม
แกเดี๋ยววันออกรถอะไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยดี
โอเคแต่ว่า ยังขับไม่คล่องเหมือนกันอะที่ซื้อมาไว้อะเอามาจอดเล่นๆเอ้ยออกว่าไงอะ
ออกไปด้วยปะ
ก็ได้เดี๋ยวฉันไปขับกลับมาให้
โอเค
เอ้ย
โอเค เฮ้ยสวยว่ะดูดิ
เออ
สีนี้ยังกำลังท็อปด้วยนะเว้ยตัวเนี้ย
ใช่ใช่ สวยกับของฉันดีกว่า อยากได้คันใหม่อ่ะ
ฉันก็อยากได้ว่ะ
อืมแต่ว่า
เดี๋ยวต้องหาเงินดาวน์
อ้าวพี่บีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วแม่อะ
แม่อยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนี้แม่เสียแล้วนะอาย
แม่เสีย แม่เป็นอะไรอะ
แม่เป็นโรคหัวใจ พี่กลับมาหาแม่ แม่ก็เสียไปแล้ว แล้วทำไมอายไม่พาแม่ไปรักษา เงินค่าผ่าตัดพี่ก็ให้แม่ไปแล้วนะ
พี่ให้เงินแม่มาผ่าตัดเหรอ
ใช่ แม่เป็นโรคเส้นเลือดในหัวใจตีบ ต้องผ่าตัด พอดีพี่ขายที่ได้ พี่ก็เลยเอาเงินมาให้แม่
พี่ ฉันขอโทษนะพี่ฉันไม่รู้แต่ฉันเอาเงินที่พี่ให้แม่ ไปดาวน์รถหมดแล้วอ่ะฉันไม่รู้ ฉันขอโทษ แม่หนูขอโทษแม่
มันสายไปแล้วนะอายสำหรับคำขอโทษ ต่อไปเนี้ย อายไม่มีแม่ต้องให้ขอโทษอีกแล้วนะ จำไว้นะอาย ความสุข มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของนอกกายหรอก ครอบครัวต่างหาก คือความสุขที่แท้จริง
แม่หนูขอโทษ แม่ <laughs>